วันนี้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าประชาชนเขามีการสอบถามกัน แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามด้วยโฆษกศบค
ครับ
วันนี้โฆษกศบค ได้มาพูดลักษณะแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะคืออย่างที่บอกวันนี้ศบคเขามีการเตือนแอปไทยชนะปลอมนะให้ระวัง อ้าววันนี้ที่ศูนย์แถลงข่าวรัฐบาลโควิด -19 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์ทวีสินนะคะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนะคะวันนี้เนี่ยบอกถึงแพลตฟอร์มชัยชนะในช่วงหนึ่งบอกว่า
อืม
ขณะนี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มไทยชนะของปลอมเนี่ยออกมาบอกว่านะ
อ่าอ่าอ้าว
ขอเน้นย้ำ ว่าการเข้าแพลตฟอร์มของทางการเนี่ยไม่มีการดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยสังเกตว่ามีชื่อเว็บไซต์ทางการเนี่ยเขาจะใช้เป็นภาษาไทยนะเขียนว่า www. เป็นภาษาไทยเลยคำว่าไทยชนะ .com
อืม
และถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ www. นะคะไทยชนะ .com เหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นภาษาทับศัพท์
ทับศัพท์เป็นไทยชนะ
เขียนว่าไทยชนะเลย
THAI ใช่ไหมแล้วก็ชนะ CHANA โอเค
แล้วบอกงี้บอกว่าถ้าหากเป็นชื่อเว็บไซต์อื่นเป็นของปลอมทั้งสิ้นและอาจใช้คำนี้นะและอาจถูกดึงข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
อืม
อ้าว ท่านผู้ชม อย่างนี้เนี่ยท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใด
ผมจะบอกให้อย่าง
บอกเข้ามาใน Facebook ไลฟ์สดของเราเพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ท่านพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าอ้าวให้เราให้ประชาชนระวังตัวเองว่างั้นเถอะ
คือพูดง่ายๆเนี่ยมันมีมาตรฐานออกมากันแล้วมันมีของจริงกับของปลอมผมถามนิดนึงนะคุณตะยุ้ย
ค่ะ
ถามไปที่ศบคครับ คนที่จะรับของจริงของปลอมมันไม่ใช่อะไรนะฮะต้องไปที่ไหนฮะ
ฮะ
ถ้าไทยชนะจริงๆต้องเข้าห้างฮะ
อืม
เข้าห้างหรือเข้าเซเว่นนะ
ค่ะ
เซเว่นก็ต้องกดไทยชนะครับตอนนี้ ก็ทุกคนไปที่เซเว่น
เข้าหมด
ทุกคนไปที่ห้าง
ค่ะ
เข้าห้างก่อนเข้าห้างก็ต้องกดเช็คอินไปถึงในร้านแต่ละร้านในห้างแต่ละร้านก็ต้องเช็คอินเข้าไปออกจากร้านนี้ก็เช็คเอาท์ออกมาผมถามคำหนึ่งฮะ
อืม
และไอ้ชิบหายชัยชนะปลอมเนี่ยมันมายังไง
เออ
อ้าวผมถามก่อน
อ่า
ถ้าคนไม่ไปห้างเขาจะไปโหลดทำส้นตีนอะไรอ่ะ
ใช่
ผมถาม
ฮะ
คือวันนี้อย่าปรับมาที่ประชาชนอย่ามาโยนที่ประชาชนแล้วใครฮะ
ให้ระวังตัวเอง
คนที่ระวังมันต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลนะคุณพุทธิพงศ์ปุณกัน
ไม่แล้วศบคเนี่ยในเมื่อ
คุณต้องตามมาสั่งคุณพุทธิพงศ์ให้ตามที่
และที่สำคัญเนี่ยศบคเป็นคนต้นคิด แล้วศบคเนี่ยเคยคิดบ้างไหมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นะในการที่เป็นเว็บปลอมแบบนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงและจะแก้ไขยังไงให้กับประชาชนกลับกลายเป็นว่ามาผลักภาระให้ประชาชนไปดูเอาเองว่าตรงนี้นะคือของจริงอันนี้คือของปลอมและคนที่มันจะเดินเข้าห้างใครจะมันจะรู้ล่ะว่าเดินเข้าห้างเดินเข้าไปที่ร้านอาหารแล้วเฮ้ยให้ระวังนะ
คุณต้องให้
ว่าอันนี้ปลอมอันนี้จริงต้องมายืนคอยดูทั้งๆที่หยิบโทรศัพท์มาเนี่ยก็ต้องกว่าจะมาเปิดกว่าจะเข้าแอปไลน์กว่าจะไปเข้าสกรีนมันก็ใช้เวลาพออยู่แล้วอ่ะ
คือวันนี้ผมพูดตรงๆที่ผมว่าถ้าพูดถ้าเปรียบทุกวันหยุดนี่ผมก็แหมถ้าไม่ต่างกับไอ้หนุ่มเซ็นทรัลนะเอา ผมนี่จะชอบไปเดินห้างว่ามันเย็นดี
ค่ะ
มันเย็นสบายและอีกอย่างเราก็จะได้ไปดูว่า วันนี้วิถีชีวิตพี่น้องประชาชนไล่ตั้งแต่วัยรุ่นเขาจะไปยังไงไม่ว่าห้างเซ็นทรัลไม่ว่าจะเป็นห้างหลายๆห้างมาบุญครองไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์นี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกห้างแม้กระทั่งวันนี้นะครับแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อเขาก็ยังทำฮะ
ค่ะ
เขาก็ยังทำไทยชนะแล้วทุกคนที่เข้าไปเขาทำตามอย่างหมดแต่ถ้าคนไม่มีโทรศัพท์ก็ใช้จดใช่ไหม
ใช่ใช้เขียนเอา
ใช้เขียนชื่อแล้วก็จดเบอร์
ใช่ถูกต้อง
ส่วนที่ผมเข้าไปนี่ชัดเจนนะกดปั๊บเข้าไปนี่เจ้าหน้าที่เขาบอกโอ้พี่คนนี้เขาเร็วนะปั๊บกดไป check in check out ไล่ขึ้นมาถ้าเราจะทำบริการเสริมให้เขาคือจะชมเชยเขาใช่ไหม
ค่ะ
อยากจะทำก็ตรวจสอบให้เขาก็ทำไปแต่ถ้าไม่ทำก็รีดขึ้นมาข้างบนแล้วก็เลยไปเลย
อืม
ถูกต้องไหมพอกดปั๊บเขาจะมีว่าเช็คอินครับถูกไหมฮะ
ค่ะ
เช็คอินเราก็เดินเข้าไปโดยที่นี่ฮะโลโก้แบบนี้เลยแล้วผมถามว่าไอ้โลโก้ปลอมมันจะมาได้ยังไงครับ
เออ
แต่ คำถามต่อไปให้ที่ท่านศบคและก็ทางซีกที่ผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐมนตรีดิจิทัลครับพุทธิพงศ์ปุณกัน
เออคุณต้องแก้
ผมจะบอกให้เลย
ไขให้ประชาชนดิ
แก้ไขให้ประชาชนนะ
และจะมีความผิดอะไรถ้าเรามารู้ว่าเอ้ยอันนี้มันเว็บปลอม
ใช่
แล้วเขาจะมีความผิดอะไรทำไมพวกคุณบอกมั่งไหม
คือมันเกิดขึ้นอย่างนี้ในโทรศัพท์ผมว่าเกิดเพราะหลังจากที่วันแรกจำได้ไหมที่เราไปบอกว่าเราไปพิสูจน์ห้างกันเราไปจะพิสูจน์ออกมาแล้วที่เรามาจัดรายการผมก็ไม่คิดว่าเอ๊ะโทรศัพท์เราเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไปโหลดอะไรมาก็ไปดูมีไหม
ค่ะ
โหลด อะไรนะเขาเรียกอะไรนะโหลดเว็บการพนันโหลดเว็บนู่นเว็บนี่ไม่มีเฮ้ยแต่มันมีขยะอะไรเข้ามาเดี๋ยวมีนี่เดี๋ยวมีนั่น
อ่า เว็บเขาเรียกเว็บขยะนั่นแหละ
มันเข้ามาเต็มหมดแล้วก็ผมก็กดทิ้ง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 
ก็พูดตรงๆนะเราเนี่ยเจอมากับเหตุการณ์นี้เราถึงมากล้าพูดอยู่ที่หน้าจอว่าตั้งแต่เราไปห้างแล้วเราไปเขาเรียกว่าโหลดเข้าเว็บไซต์พวกนี้หรือถ้าเราเวลาเราไปเนี่ยเราไม่อยากโหลดแล้วเราใช้วิธีบอกเบอร์โทรศัพท์เขาดีกว่าไม่รู้ไอ้เว็บไซต์ขยะเนี่ยมันมาพร้อมกับที่เราไปเดินตาเข้าร้านนะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ไปร้านนั้นแล้วก็เข้าห้างเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเรามีไอ้พวกเว็บไซต์ขยะนี้มาโดยตลอดถามกลับไปที่พุทธิพงษ์ในเมื่อคุณเป็นกระทรวงของรัฐบาลในยุคนี้แล้วก็ศบคคุณตอบกับประชาชนอย่างไรได้บ้างนะฮะว่าจะมีมาตรการยังไงที่
เออ
จะมีแรงกระตุ้นไหมไม่ให้ไอ้เว็บไซต์ชั่วช้าพวกนี้มันมาเขาเรียกว่ามันมาเป็นเว็บเขาเรียกว่าเว็บขยะให้กับภาคประชาชนคือสร้างความรำคาญอ่ะเพราะมันเป็นข้อความเข้ามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไอ้ตรงนี้เรายังไม่เคยได้ยินข่าวเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเว็บ อะไรนะกระทรวงดีที่พุทธิพงษ์เนี่ยนะนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ศบคเองเนี่ยวันนี้ตะยุเอามาพูดเนี่ยเอามาแถลงข่าววันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงด้วยซ้ำไปแล้วจะแก้ปัญหายังไงให้กับประชาชนกลับกลายเป็นว่าประชาชนอย่างเราต้องระวังตัวเองว่างั้นนะต้องคอยดูตัวเองว่างั้นนะว่าไอ้ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายเราต้องมานั่งดูโทรศัพท์ว่าไอ้เว็บไซต์ขยะพวกนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่เข้ามาแปลกปลอมเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าคุณสร้างปัญหาคุณเป็นคนสร้างเว็บไซต์พวกนี้มาแล้วคุณก็เป็นคนสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องกลับคอยมาดู มันเหนื่อย
อืม
เหนื่อยกับการที่พวกคุณไม่ทำอะไรที่มันแบบเขาเรียกอะไรล่ะ
คือ
ไม่คิดเลยว่า เมื่อสร้างตรงนี้มาปุ๊บถ้า ไม่ว่าผู้ประกอบการไหนนะฮะที่สร้างเว็บไซต์ปลอมนี้ขึ้นมาคุณจะมีความผิดนะไม่เคยบอกเลย แต่เวลาประชาชนอย่าไปแชร์ข่าวปลอมคุณมีความผิดนั่น
คือวันนี้มันเป็นหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลนะต้องไปหาต้นตอที่เวลาคนต่อต้านรัฐบาลแบบโพสต์คุณไปตามจับเขาถึงบ้านเขา ที่อย่างนี้คุณไม่ตามคุณมาโทษว่าประชาชนใครเขาจะไปโหลดนะ
ฮะ
ก็ในเมื่อเขาเข้าห้างเขาก็ต้อง กดตรงนั้นแค่ check in check out ขาออกก็ check out ออกมา
อืม
ก็เท่านั้นนะฮะ คือวันนี้มันจะมาได้ไงผมว่าเป็นไปไม่ได้ฮะแต่มีของปลอมแล้วมาบอกว่าเฮ้ยประชาชนต้องช่วยดูไม่ใช่ฮะเป็นหน้าที่กระทรวงดิจิตอล
อืม
งบประมาณโควิดเท่าไหร่
ใช่
นะฮะเบิกกันมาใช้กันเท่าไหร่ฮะหลายโปรเจกต์เลยเนี่ยหลายอย่างนะทำอย่างนี้นึกว่าเสียตังค์ไหมก็ต้องเสียเงิน
ฮะ
ปะโถแล้วคนเข้าไปก็อย่างที่บอกไงฮะ พอวันนี้เรามาพูดเนี่ยมันต้องบริการประชาชนในเมื่อประชาชนเขาช่วยรัฐบาลแล้วโควิดไม่มีแล้ว
ค่ะ
รัฐบาลช่วยอะไรประชาชน 5,000 เนี่ยฮะ ได้หมดไหม ก็ได้ไม่ทุกคนไม่ได้ได้หมดทุกคนไม่เหมือนประเทศอื่นเขาแจกกันหมด มีบ้านเรานั่นแหละเหลื่อมล้ำกันอยู่เนี่ยแล้วไปสืบมาแล้วตอนนี้5,000เป็นปัญหาหมด
ฮะ
คนมีตังค์ได้เว้ยแต่คนไม่มีแม่งจริงๆไม่ได้ นี่ยังไงครับบอกนี่ฮะความเหลื่อมล้ำ
อืม
ไม่รู้เอาตรรกะเอากติกาข้อไหนมาไอ้นี่ได้ยังไงไอ้นี่ทำไมไม่ได้ พี่น้องกัน ไอ้คนพี่ได้ไอ้คนน้องไม่ได้
ฮะ
เอากับเขาสิทั้งๆมันอาชีพเดียวกัน
เออ <laughs> ทำอยู่ด้วยกัน
อย่างนี้ทำอยู่ด้วยกันแม่งนั่งหัวเราะกันขำกิ้งลิงกับหมาแล้วทุกวันนี้ไปไอ้นั่นสิทธิ์ก็ไม่ได้ก็บอกคุณอะไรนะเขาบอกเป็นอะไรนะ
เออ ทบทวนสิทธิ์
ทบทวนสิทธิ์ก็ไม่ได้คุณบอกเป็นอะไรนะไม่ถูกต้องอะไรนะ คุณที่ไม่ถูกต้องอะไรเนี่ย
อาชีพไม่ถูกต้องอ๋อตรงนี้เขามีมาตรการมาใหม่แล้วนะคนที่ต้ายุจะบอกให้นะสำหรับคนที่กดเข้าไปทีไรเนี่ยจะเจอที่ตัวเองเนี่ยทบทวนสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์ตลอดนะหรือว่ามีปัญหาที่เกี่ยวกับไม่ขึ้นแถบสีนะท่านผู้ชมต้องรีบเลยรีบก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนนี้เพราะว่าเขาจะปิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่มีสีขึ้นหรือไม่อะไรขึ้นกับเหมือนอย่างคนอื่นเขานี่นะให้ท่านไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยอาจจะว่าธนาคารกรุงไทยนะท่านผู้ชมติดเลยติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเลยและเดี๋ยวเขาก็จะมีรายชื่อของท่านเองว่าท่านติดปัญหาอะไรธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาจะเป็นโต้โผในการที่เขาจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าเกี่ยวกับเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเพราะฉะนั้นไปกันเลยนะคะก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องแรก
เพราะว่าอะไรวันนี้อย่างที่พูดนะฮะการแถลงอะไรได้หมดนะฮะประชาชนเขาฟัง
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะจะมาลงที่ประชาชนจะมาบอกอย่างนี้ถึงถ้าไม่ได้เจตนาพูดนะเหมือนกรณีลุงอายุ72อ่ะ
ค่ะ
ผมก็ไม่อยากว่าแล้วครับว่าท่านเผลอปากพูดออกมา
ค่ะ
ว่าลุงอันนี้แต่ไทม์ไลน์ก็ไปดูลุงก็ไปตัดผมแล้วก็ไปกินอาหารตามร้านร้านตัดผมก็อยู่แถวประชาชื่นเท่านั้นแหละเจ้าของร้านเป็นเรื่องเลย
ค่ะ
ซวยเลยเข้าคอนโดก็กลับไม่ได้เขาก็ไม่ให้ยังกักตัวคือผมจะบอกให้เรื่องนี้อีกนิดนึงนะ
<laughs> อืม ค่ะ
ผมมาน่าสงสารคนที่ประกอบการ ผมถามท่านนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะรู้เหรอครับว่าไอ้คนนี้แม่งเป็นโควิด -19 เขาจะรู้เหรอคนนี้เป็นโควิด -19 คนไหนเป็นโควิด
อืม
-19 ใครไหนเป็นเขาไม่รู้หรอกครับ การเข้ามาคนก็บ้างหน้าหลายตาเข้ามาทำก่อนหน้าที่มีพรกฉุกเฉินก่อนหน้าที่จะมี เขาก็เตือนกันว่าใครจะไปรู้ว่าใครเป็นใคร แล้วลุงคนนี้ก็ไม่รู้ไปติดมาจากไหนเพราะลุงคนนี้ไปโรงพยาบาลเพราะตัวเองเป็นโรคปอด
อืมใช่
มะเร็งในปอด ก็เลยวันนี้อยากถามมาตกลงกันเป็นมะเร็งในปอดหรือแกเป็นโควิดฮะ
ก็แกเป็นมะเร็งแกมีโรคประจำตัวนั่นแหละและแกติดโควิดไง
เหมือนกันนะคนที่เสียชีวิตนี่ถามด้วยอยากรู้นะความรู้นะครับเพราะผมไม่ใช่หมอ
อืม
อยากถามว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นบอกมาเป็นโรคเบาหวานโรคมะเร็งในปอดโรคเบาหวาน
อืม
มันก็เลยอยากรู้ว่าอันไหนโควิดอันไหนเบาหวานอันไหนมะเร็งที่ปอด ในเมื่อบอกว่ายายังไม่มียายังไม่มีรักษา แต่คาดว่าเป็นโรคโควิด -19 กันหมด เห็นไหมมีคนก็ถามเยอะแยะต้องตอบบ้างบางทีต้องพูดให้ประชาชนเข้าใจไม่ใช่ไปเอาต่างประเทศมาคุยไม่ต้องฮะเอาความรู้ตรงนี้ดีกว่า
อืม
ให้คนไทยรู้หน่อย
คืออย่างที่บอกเนี่ยคือบางท่านเนี่ยถ้าเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วถูกไหมฮะเขาเมื่อเขามีโรคประจำตัวโรคประจำตัวของเขาจะเป็นโรคอะไรล่ะมะเร็งปอดหรือว่าเขาจะเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคไขมันแล้วบังเอิญไปได้รับเชื้อโควิดนี่แหละจะสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจสอบกันไงว่าเมื่อคุณติดโควิดกันในช่วงระหว่างนี้เนี่ยคุณไปติดส่วนไหนมาแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อเป็นข่าวออกมาแล้วเมื่อเขาติดแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ อะไรนะทางการเนี่ยพูดให้ตรงพูดให้ชัดว่าไทม์ไลน์ชีวิตของเขาเนี่ยไปติดกันอยู่ที่ไหนถ้าคุณไปบอกอยู่แค่สถานที่นะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยไปติดกันอยู่แถวร้านตัดผมประชาชื่นอ้าวแล้วร้านตัดผมประชาชื่นเนี่ยเขามีเนี่ยย่านนั้นนะกี่ร้าน
โอ้โหเป็นเรื่องเลย กี่ล้านนะตอนนี้ก็สะดุ้งกันใหญ่ดิ
ถ้าคุณจะโฟกัสเลยว่าร้านไหนล่ะใช่ไหมร้านนั้นเขาก็จะได้ปิดตัวไป14วันกักตัวไปแต่ถ้าคุณไปโฟกัสย่านนั้นบอกแล้วโฆษกศบคบอกว่าบอกไม่ได้ว่าร้านไหนบอกไม่ได้ก็เจ๊งกันทั้งละนาวสิ
อ้าว และสุดท้ายก็มาเจอร้านนี้ก็ไม่เสียชื่อมันก็มันเละเลย
สุดท้าย ผู้สื่อข่าว ไปหาข่าวเองเลยว่าร้านไหน
เห็นไหม
แต่โฆษ
ก็คำพูดออกมาไง
กศบคเนี่ยนะเมื่อวันศุกร์บอกว่าบอกไม่ได้คุณจะบอกไม่ได้ได้ไงคุณต้องบอกได้ไม่นั้นจะทำให้ร้านตัดผมย่านนั้นน่ะเสียหายแทนที่มันจะเสียแค่ร้านเดียว
แล้วไปกินอะไร ลุงคนนี้ไปกินติ่มซำ
ตัดผมเสร็จแล้วไปกินติ่มซำ
ติ่มซำ
แต่ก่อนที่เขาจะไปตัดผมเนี่ยก็คือเขาไปโรงพยาบาลไปตรวจโรคนะโรคประจำตัวของเขาเองก่อนก็คือมี3ไทม์ไลน์ชีวิตนั่นแหละ
ตาย เอา แล้ว ท่านโฆษกยังบอกอย่างนี้อีกพอไปกินติ่มซำไปกินอย่างนี้เอาแล้วก็บอกว่าแล้วยิ่งมาพูดตอนนี้ตอนนี้เชื้อมันก็หลบ พอเชื้อหลบแล้วทำไงไอ้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ยุ่งดิ
เขาเรียกว่า คือคนที่ติดโควิดเนี่ย
ถ้า 14วันแล้วไม่มีเชื้อ
ช่วงนี้
จะทำไง
คนที่ติดโควิดเนี่ยส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไม่อาการของโรคมันไม่บ่งออกมาแต่ไปตรวจแล้วมันเจอเชื้อโควิดในร่างกายนั้นคือเลือดออกมาเป็นผลบวก